นะครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมเอา
แฟนคลับทุกคนเดี๋ยว ตัวกันมี08นี่นะ
เป็นในมื้อนี้คือว่าที่ ฟันในค่าไข่แน่แท้เป็นไดตัวเลขเฮา
ว่าตัวเลขเข้ากัน บ่ได้เอาเลขจากที่อื่นมาเนาะมันก็เอาแต่เลขเข้าเนาะเดี๋ยวแม่เขียนนั่นนี่ให้มันเลี้ยวกันได้ เว้าไปเว้าไปแม่ฟัง
เนาะ เออก็เขียนไปเรื่อยๆโอ้ยก็อย่าให้เว้าคักเลยต่อกัน ให้เขาเจ้าอยู่หูดีอีกเที่ยนะต่อ FC ก็ได้เราที่ให้ผมเว้าบ่เศร้าวันนี้แหม
เลขข้างไหนยังเหมือนเก่าบ่ค่ะคุณแม่นั่ง
ยังอันเก่าอันแรกนะเอาทิมโลดอย่าไปเอาเด้อ
อืม
อันแรกเนี่ยโละ
โอ้
อืม
ไปเลยเนาะ
โละไปเลย
อันแรกโลเลยเนาะ
จ้าโละไปเลย
เอาซุ่มอันสองนี่เนาะ
จ้า
อืม
เอาซุ่มอันสองนี่ลาบาทนี่ สีบอกให้ตัวเลข รับพร้อมบานเพราะว่า
โอ้มีงวดนี้มีเลขดับด้วย
โอ้วันนี้ให้เลขดับน้ำตี
มีเลขรับพร้อม
โอ
ครับผม
้
อันก็ยังว่ามอมเหย้าเรามากก็ยังว่าแม่ก็ได้ว่าเฮ็ดไว้แม่เนี่ยล่ะ
ครับ
หาหนุนนั่นนี่ว่าท่านว่านะ
อืม
มันก็สิได้เป็นแนวทางหลายนี่ตัว
อืม
8
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวเลขเนาะ
จ้า
เดี๋ยวยายกำลังคัดให้อยู่ตอนนี้ ว่าสิเป็นจังไดว่ามีเลขตัวใดเนี่ย
3ตัวกัน
ชุดบนตัวไหนชุดล่างตัวไหนแต่ว่างวดนี้คือว่ามั่นใจเป็นล้านเปอร์เซ็นต์คือวางซั่น
พุ่นแล้วมันใจล้านเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ตัวนี้นะนางตัวที่ตัวซ้อนสี่นี่เด้อเป็นเลขรับเด้อนี่เด้อ
เนาะ อืมซ้อนที่เป็นเลขดับเนาะ
เออ
โอ้ยมื้อนี้ให้ฮอดเลขดับเป็นหยังงวดนี้คือมั่นใจก็สุงวดปานให้ถามนะ
ตัวนี้ ห่วยมันก็มีที่มาที่ไปอยู่ทำไม
บ่
1 2 3 4
สุงวดบ่เห็นวางซี่แหมก็สิวางซั่น
แมนบ่เห็นวางสิอัน27บ่เอาละมันเป็นเลขลับ
อืม
ตัวนี้เป็น
เอา
เลขอันมุเจ้าได้ยินมาแล้วที่บอกเลขเพิ่นที่ว่าเพิ่นด้วย14 ล้านนะ
หือ ผู้ใดรวย14 ล้าน
ค่ะได้ยินอยู่ตอนนี้เราเอาเลขแม่นั่งก่อนค่ะ
หันล่ะแม่อยากถามเบิ่งซื่อๆแหม
อืม
แม่นั่งอันนี้คือ07นี่คือบนเนาะ
จ้า
อืม
อืม
บ่แมนดีบ่เอาดีอันนี้นะ
อ๋อไม่เอาเนาะ
ผมบ่อยากรวยฮอด14ล้านดอกผมอยากรวยล้านเดียวก็พอแล้วล่ะอืม
เนาะ โอ้ยข่อยมันโพดมันเดี๋ยวได้ยินเพิ่นเว้าแหม
ครับ
เพิ่นไปเฮ็ดจังไหนคือสินั่นโพดเดียวเถอะสินี่แม่ว่า
เอาคนดวงเฮาคนเฮาบ่คือกันนี่แม่เอ้ย
อันเดียวพระยังหนุ่มๆอยู่ดีว่าซั่น
บ่
ยายนั่นว่าโทรมาคุยกับแมวเศร้า
เออ
พระยังหนุ่มๆอยู่ดีนี่คุณแมวสั่นแต่ว่า
พาให้เลขสมอ
เออพระให้เลขนะ
อืม
พระให้เลข
ค่ะให้
โอ้เราก็เลยเอามาเทือนเอาเทิงนี่ติ
อืม
บ่เรามาบอกแม่ฟังซื่อๆ มาบอกแม่ฟังซื่อๆว่าของแม่ได้ตัวใดประมาณนี้นะ
อืม อืม
แม่ก็ได้บอกว่ามีเจ้าตัวเก่านะเรียกบ่ได้เพิ่มแม่ว่านะ
อืม อืม
วันนี้เพิ่นคือรวยโปดรวยเดียแต่เฮาเฮ็ดจังไดสิรวยคือเพิ่นเอาว่าเฮาบ่ทันฮอดวางเนาะแม่ว่าเนาะ
เฮาบ่ฮ้อนฮอดวางจังว่าคนเฮาบ่คือกัน
แม่น
ชาติว่า เฮาเฮ็ดบุญไว้ บ่อึดดอกเฮาบ่อึด ภพนี้เฮาบ่ได้น่าสิได้ภพหน้าสิ
บ่ล่ะบ่พบจักค่ำบ่พบหน้าจักค่ำพบนี่ล่ะ
รวยอยู่บ่จัก สิรวยภพนี่ล่ะติ
เป็นยังก็บ่พบน่ะ
บ่พบหน้า
เออ
ย่านบ่ได้เกิดมาเป็น
เออ ญาติบ่ได้เกิดเป็นคนที่บัดนี้ติ
จักบุว่าสันห้าบ่ได้เกิดเป็นคนว่า
เอาจังได๋ก็
เออ
เวียดเจ็ดแล้วก็
ตัวกันน่ะตัวนั่นน่ะ นั่งตัวกันตัวนั้นมัน36นะ
ตัวได้จ้ะ
36นะตัวกันไว้ทั้งเอาเลขกลางเนาะเลขกลาง
อืม อืม
ว่าท่านแล้ว สามอัน39นะมันมากๆหรอกแม่มันเป็นเลขรับว่าท่านมอมมากว่า
อืม
อ่ะอันนี้คือเลขดับมันมาเนี่ย
อืม
จ้า
เขาเอาแตะเก่าซีลงมานี่เนาะ
แมน
โอ้ยจังได๋ก็ว่า39ดับมันบ่ดับเด้
39รับมันก็เป็น6นี่อาจารย์หนึ่งใหายมาตัวเดียวเลยว่าสั่น36มันติดกับเลขเข้า
บ่
มันติดกับเลขเข้าอัญญะเลย
อืม
เมื่อวานคู่เกษียณอยู่บุรีรัมย์เพิ่นก็โทรมาเล่นน้ำ
ของผมงวดสิมาพันดับ6เสียนี่บัด
อย่าอีกตี
<laughs>
เอาของเฮาก็ว่ามีที่เรา6เนาะ
อืม
โอ้มี6 7นี่มี7 6
ของผมดับ6ดับ1ดับ2งวดสิมา
เอาของเฮ็ดบ่คือกันเนาะเราเด็กเนาะ
โอ้ยก็สูตรไผสูตรม
สูตรไผัสูตรมันจะว่าบาดนี้มันว่า
น มันสิให้มันคือกันสิให้มันตรงกันเบิดจังไดเนาะก็ซั่นก็
นั่นล่ะ
วงตัวได้เป็นพิเศษนี่คุณแม่จ๋า
ผิด ก็ซั่นถือก็ถือนำกันเบิดผิดก็ผิดนำกันเบิดซั่นซะ
47
วง74เป็นพิเศษ
อืม
74บาดนี้ก็อัน5 5 5 4 7นั่น
อืม
นั่นล่ะ โอ้ยมักแท้มักกว่าเด็กหนวดนี่
นี่
มัก 547 นี่
มักเป็นพิเศษ 547ตัวนี้เอา49เปียง
อืมเออ49ถือคิงแล้วบัด49เป็นตัวเด่นผมนี่49เป็นตัวเด่นผมนี่สูตรผมน่ะ
แต่ว่าเขาให้มาหุ่นที่หันอัน8ใช่ละ8 8 7 8 9หุ่นนี่98นี่นาย
จ้ะ
เออเฮาอย่าไปหัวซาก็สูตรไผสูตรมันเนาะ
เขาให้มา มันมาท่มเนกเฮานี่เนาะ
เอาแม่นั่งหรือว่าเลขเปลี่ยนได้เนี่ย
กระเปลี่ยนตัวนี้นะ
เปลี่ยนอีกแล้ว
กระเปลี่ยนจากข้างแรกมาหั่นด
ไม่ใช่ข้างแรกมันยังมี04อยู่ด้วยนี่ข้างแรก
ี
แล้วข้างนี้ล่ะเนี่ย
04 ข้างนี้มีบ่04
โบ ข้างนี้นี่เด็กข้างนี้
ดีดีข้างนี้
มีแต่อันนี้
เออก็บ่เป็นหยังเปลี่ยนเฮาก็นำเสนอไปจังซั่นล่ะเฮาก็นำเสนอ FC ไปจังซั่นล่ะ
เนาะ อ่ะโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
เราได้จังซั่นเด้เราก็เฮ็ด เราก็วิเคราะห์แล้วมันได้จังไดก็เอาว่าจังซั่น
เฮ็ดไปเฮ็ดมาวิเคราะห์มันก็ออกมาจังซี่เนาะ
เอาบาดนี้โชว์ตัวบาดนี้โชว์เลขเอา อันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้ว่าสิมา สัตว์เธอบ่แบ่งน้ำเขาเนาะย้ายกองเลยบ่มา
แล้วก็มา
มาเราสิมาอยู่สมอง
เห็นบ่มาอยู่บ่ รวยไม่เลิกนะ มาอยู่ดอก
เดี๋ยวก็มาดอก
เอา บัดนี้ตัวเด่นนี่ก็คือยังเด่นคือเก่าเด่น 7 รอง 4เหมือนเดิมบนเนาะ
แมนแมนนี่ จ้า
จับคู่3ตัวก็มี047กับ547เน้นไปที่47ว่าที่
อืม
2ตัวตัดให้เรียบร้อยก็มี70 74 76 87มีตัวกันเพิ่มขึ้นมาเมื่องวดบาทนี้เนาะ
จ้าตกกันเอ้า
มีตัวกันเพิ่มขึ้นมา08บ่
จ้า08อยู่วัน
นั่น
เพิ่ม
มีเพิ่มขึ้นมาคือ08บ่
แมน
ค่ะกับ63
กับ63ลาง
63กับมีตัวกันเพิ่มขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวกันเพิ่มขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ในส่วนเลขล่างก็คือเด่น9รอง3จับคู่เอ้า มี4คู่ทั้งตัวกันเนาะ
ค่ะ
แมน
แปลว่าตัวเลขลดลงตัวนี้ปกติ
ตัดออกคันนี้
บน4ล่าง4เด้
93เนาะนั่ง
แม่นค่ะ
93ตัดออกเพราะมันเป็นเลขดับ
โอ้
จะได้เอา 94
ก็งวด นี้พิเศษได้ฮอดเลขดับ
ตัดเลขล่างออกมาแต่ว่าไปเพิ่มเลขบนเข้าไป
แมน จ้า
เนาะ
เพิ่มเลขบุญเอ้ยเพิ่มเลขกลางสารี6
กะ เพิ่มตัวอันนี้เพิ่ม08ตัวกันนั่นนี่
โอ้
ครับผม กะล่างนี่ก็คือเด่น9ร่อง3ส่วนจับคู่ก็มี94 97 98 63เน้นไปที่94เลขล่างก็ได้
อืม
งวดนี้มีแถมเลขดับมานำ ดับล่างบนนี้9กับ3
อืม
หรือดับทั้งบนทั้งล่าง
บ่ล่ะตัวรับเขาออกเร็ว93นะ
โอ้ที่จริงมันมี93มันตัวหนึ่งนี่เนาะ
จ้า
โอ้บอกแล้วก็ได้ที่
นี่ 93นี่93เป็นตัวรับ
ตัวดับ93ปกติแล้วนี่ ก็คือ93นี่สิมามันก็สิมี94 97 98 93ทั้งเบิดมันวะ
จ้า
บัดนี้ฮะมาตัด93ทิม
อืมตัดก็
ก็เหลืออยู่3ตัว94 97 98เอาตัวกันเขามาเสริมอีกเป็น63บัดนี้
จ้า เป็น 63 เลขก็ได้โอ้
ตัวกัน เสริมเข้ามา63มาฮอดเด้
อืม
ทีมงานก็ได้
สิพากันไปใส่ต่อละหมื่น
วันนี้มันใจจักล้านแม่
ไปใส่แล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว7นะ
วันนี้มันใจ 7 ล้านเปอร์เซ็นต์
เด่น 7 อืมแต่ว่าล่างนี่3
ระวังล่างก็บนมั่นใจได้หลายกว่าบัดนี้
เท่ากัน3กับ9โอ้3กับ7
ว่าตัวเลขไหมชุดบนกับชุดล่างนี่อันมั่นใจอันไหนหลายกว่า
โอ้ตัวเลขบอกโอ้
ฮะ
มันใจ74นี่ล่ะ
มั่นใจ74บนเนาะ
จ้า
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เอาที่เสีย 2ตัวก็พ่อ74บนแล้วก็94ล่างรถ
ล้านเปอร์เซ็นต์ แมน
เอาสั้นรถจะเสียหลายตัวเพียงเงิน
เอาไม้ไว้รู้เท่าเบอร์แบ่งนะไม่ค้นสาดน้ำจากหน่อยรู้
เอาเป็นหยังบ่มีนั่นบ่มีฟืนมีไฟบ่ยัง
บ่
สตาร์ทไว้สิ สรุปเลยบัดนี้
สรุปแล้วโตเก้าเลขนะนั่ง
ไทยคนละยกก็ได้ดอก
จ้ะ
สรุปเลยบัดนี้ ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่16พฤศจิกายน2565บนเด่นไปที่7รองไปที่4จับคู่3ตัวบนได้อยู่2หางคือ047กับ547ส่วนจับคู่2ตัว บนนะครับมี7 0 7 4 7 6 7 8และก็08เป็นตัวกัน เน้นไปที่74ส่วนล่าง ก็ เด่น9รอง3สำหรับสายวิ่ง จับคู่ มี94 97 98 93ซึ่ง93ถูกตัดดับออกไป ก็เลยให้เฮ็ดเหลืออยู่3หางมาบวกตัวกันเพิ่มขึ้นมาสำหรับมื้อนี้เพิ่มตัวกันเข้ามา63ก็เลยมีเลข4หางคือเก่าหั่นเถอะมี94 97 98 63บาทนี้ตัวกัน เน้นไปที่94สละละ สันตัว เนาะ
เท่านั้นแล้ว
ครับผม
เลขมันบ่มีตัวเพิ่มเติมแหมฟังเพิ่นเว้าว่าซั่นก็โอ้ยคือไก่ความคิดของเฮาเนาะจักยังไง
เอากะมันมักไปมักมันสูตรไผสูตรมันเนาะ
แม่น ก็เอาผู้เดียวกันท่อนนี้เมียกันมาคู่กัน
โอ้ยเท่านั้นล่ะเนาะ
<laughs>
เอา เรียบร้อยเนาะคุณยายเนาะ
อ่า
เอาบัดนี้ก็ทีมหนึ่งมาตั้งกล้องต่อท้ายต่อบัน อันนี้ท้ายไว้แล้วก็ดีไปหากินข้าวยังกินข้าวไปละกินข้าวเที่ยงไป
อ๋อหมูกินข้าวสวยอ้นข้าวเช้า
แม่น่ะ
นี่ข้าวเที่ยง
แม่กินแล้ว
กินแล้วบ่ได้ยังกิน
อันซุมปะน้อยกับปลาแห้ง
เปิดนั่นไข่แล้วสมปะน้อย
แม่นโล่งข้อดีก็บักแตงซะแล้ว
นั่น